พี่น้องจ๋า Weemon Bansuon ก็มาออกกำลังกายเสร็จแล้วเนาะพอดีติดติดที่ออกกำลังกายนี่ก็จะมีอ่า เขาจะมีแบบคล้ายๆตลาดนัดค่ะบ่อยๆเลย วันนี้ก็มาเดินดูอาหารค่ะอยากกินขนมไทยนี่เดี๋ยวมาซื้อขนมไทยจ้ะนี่ นี่ ขอถ่ายใกล้ๆหน่อยนะคะขนมเดี๋ยวมาซื้อค่ะเดี๋ยวมาซื้อขนมขอถ่ายเอ่อ
ถ่ายเลยถ่ายเลยค่ะ
จ้ะขอถ่ายผักๆเอ่อฝากพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองหนาวเนาะ นี่จ้ะอุ้ยดูจ้ะ
อันนี้ข้าวตู
ข้าวข้าวอะไรนะคะ
ข้าวตูค่ะ
ข้าวตู
จ้ะเป็นข้าว
เป็นขนมเนาะ
ใช่ค่ะขนม
อ๋อ
เป็นอะไรแม่ข้าวเหรอข้าวตำกับมะพร้าวอะค่ะ
อ๋ออุ้ยน่าอร่อยค่ะดูค่ะแม่ค้าแม่ค้าหยิบยื่นให้
อร่อยอร่อย อันเนี้ยอันเนี้ยได้นานค่ะไว้ได้นาน
อ๋อจ้ะจ้ะนี่จ้ะมาจ้ะมาช่วยอุดหนุนกันของไทยอาหารไทยบ้านเราอร่อยอร่อยจ้ะจะไงจะไงนะนั่น
นานไม่นานดูคนขายก่อน
โอ้ จ้าอุ้ยสวยมากสวยมาก นี่จ้ะอันนี้ก็คือเอ่อ
ขนมตาล
ขนมตาลจ้ะอุ้ยสดๆเลยจ้ะเดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุน
ใส่มะพร้าวไหมคะ ขายอยู่มะพร้าวใส่
เออ เดี๋ยวถ่ายก่อนจ้ะขอถ่ายก่อน นี่จ้าอาหารบ้านเราอุ้ยนะมีแต่แซ่บๆจ้ะดู นี่ น้ำหวานจ้าน้ำหวานมาเด้อ ใครอยากกินน้ำหวานเมืองหนาว <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง มาจ้ามาเดินตลาดมาซื้อ มาซื้ออาหารบ้านเราจ้ะนี่นี่นี่มาเด้อมาเด้อใครอยากกินนั่น <laughs> อุ้ยดูอ่ะ นี่จ้ะธรรมชาติบ้านเราจริงๆนี่อาหารการกินนั่น ป๊าด คนจะเยอะหน่อยนะคะนี่ นี่อือหือ แซ่บป่ะจ้ะนั่น นี่ พอดีมาเจอน้อง น้องแมวเนาะที่รู้จักกันเอ่อที่พัทยานี่จ้ะ <laughs> ก็ชวนมาเดินอีกรอบหนึ่งให้สามีเขาคุยกันเออ นี่จ้ะอุ้ยเนาะ นี่ตลาดนัดบ้านเราจ้ะดูสิเหมือนกันเลย นั่นมะนงมะนาวเห็นไหมคะ มะนาวแป้น นั่น ถุงละยี่สิบจ้ะอุ้ยมาเด้อมาเด้อ นี่ นานเห็นไหมคะ นี่จ้ะ ถ่ายแบบไม่ขอไม่ค่ะ นี่อืมเห็นไหมคะทอดกินข้าวเหนียวเนาะแซ่บหลายจ้ะ <laughs> นี่ ข้าวจี่ข้าวจี่แซ่บๆจ้ะ นี่จ้ะมาเด้อมาเด้อแซ่บๆหลายนั่นเห็นปะ มาเด้อจ้ะนี่นี่นี่พ่อค้าก็ใจดีมาค่ะมาอุดหนุนกัน ไทยช่วยไทยข้าวจี่ก็มีแอบถ่ายแล้วจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ วันนี้ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะจ้ะก็เดินถ่ายฝากพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะ นี่ก็มีเห็นไหมไม่ใช่มีแต่เมืองนอกนะคะบ้านเราก็มี นี่ นี่หลายคนยืนเสี่ยงโชคจ้ะ นี่
วันนี้แดดมันเป็นอะไร
เสี่ยงได้จ้าแต่ก็ยังงมงายจนเกินไปเนาะ นะคะบุญวาสนาถ้าเกิดจะมาเราก็ไม่ต้องไปสรรหามากมาย ก็มาถึงได้จ้ะเนาะสิ่งสำคัญก็คือเราขยันจ้าขยันทำมาหากินแล้วหาเก็บจ้ะ ดูนี่เอออาจจะสั่นหน่อยนะคะเพราะว่าไม่มีตัวโอสโม ช่วยนี่ อาหารการกิน เสื้อผงเสื้อผ้า อืมดู เป็นตรงเป็นตา พยายามย่องเอาจ้ะเพราะว่า <laughs> ถ้ารีบเดินแล้วมันจะสั่น นี่อืม นี่ น้องแมวซื้อข้าวจ้ะ
จ้าหนูตักไว้
นี่
สองโลเนี่ยไหมเดี๋ยวหรือว่าเอาโลเดียว
ข้าวเหนียวสดๆเนาะจ้ะ นี่
เดี๋ยวดูตักให้
ข้าวเหนียว กิโลละสี่สิบ
จ้า
อ๋อ กิโลละสี่สิบอันนี้ข้าวเหนียวอะไรจ้ะแม่ค้า อ๋อข้าวเหนียวเขี้ยวงูโอ้ยเขียนติดตัวเริ่มกันยังถามอีกเนาะ <laughs> ปีมนบ้านสวนก็ได้
เม็ดดูเม็ดสวย
เม็ดงามหลายจ้ะ อุ้ยจ้ะอาหารบ้านเรามาเด้อมาเด้อดิ ผักพืชผลไม้สดๆนู่นจ้ะ หมวกก็มีผักก็มีมะพร้าวอ่อนๆนู่นจ้ะ ผลไม้ อือฮึ
ก็เดียวกันเหรอ ๆอันนี้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
นี่จ้ะ อันนี้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
อันนี้หอมปทุมใหม่จ้ะอ๋อ
เม็ดสวยมาก ใหม่ไหมคะเนี่ยเขี้ยวงูอ๋อใหม่สวยค่ะอุ้ยเป็นไงคะพ่อแม่พี่น้องจ้าเมืองหนาวนี่
ไม่ค่ะ อืม
กินฮอดบ้านเฮาเนาะพ่อจ้ะนั่นอุ้ยอาหารการกินเนาะ
อันนี้เม็ดสวยไหมอืม
จ้ะนั่นข้าวหอมมะลิ
สวยมากเลย
เออ บ้านเราอาหารการกินไม่อดไม่อยากจ้ามาเด้อ
สิบบาท
เริ่มเลยใบบักเอฟเลยขอถ่ายนะจ้าดู
อืม รู้นี่ก็ผักน้ำ
อืมผักน้ำ
หายาก
ผักผักอะไรนะผักเอ่อผักกูด
โอ้
อืมแซ่บเลยจ้ะป๊าดดูมะละกอโอ้ยมะละกอเห็นไหม <laughs> มะพร้าวอันนี้จ้ะทำไมมันใหญ่มโหโลมโหฬารอย่างนี้นี่ใหญ่มากจ้ะ
ยี่ห้าบาทค่ะเผาแท้เผาจนไหมอ่ะ
โอ้ยเผาแท้เผาจนไหม้นี่ค่ะการันตีนี่ไหม้เลยนี่ <laughs> อะโวคาโดก็มีขอบคุณนะคะแม่ค้า
คาโดน้ำผึ้งก็มีนะ
แอบถ่ายไม่ได้ขอนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่อาหารบ้านเฮาแซ่บบ่จ้ะเฮ้ยเอาอะไรมาแลกไม่ยอมเด้อนี่ สเต็กมาอ่าสเต็กมาแลกก็ทิ้งไปเลยนะ <laughs> นี่จ้ะ ปื๊ดนั่น เกงเกงขาสั้นงามๆจ้ะ โอ้ใส่สบายนี่น้องน้องแมว กางเกงโอ้ปลาทู ทำละหาปลาทูตัวงามมากเลยอะดูดิ โอ้ยดูนั่น เนี่ย มันก็ไม่แพงโอ้ยมันมีจำกัด นี่จ้ะโอ้ยเสื้อผงเสื้อผ้า อืมละมุดจ้ะละมุด กิโลละสามสิบนั่น อืม อืมเบิ่งหัน นี่จ้ะ นี่โอ้ยอาหารอาหารหวานข้าวจ้ะมาเด้อ เออ เอ ที เอ็ม ทำเรื่อง ชมพู่กิโลละห้าสิบเองจ้ะวิ่งงามๆทั้งนั้นเลยลูกใหญ่มาก นี่ป๊าด นี่ก็ห้าสิบ โอ้ยเอาอีกนิดหน่อยจ้ะเดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวจะยาวเกินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเนาะคลิปนี้ก็เอาแบบ พอหายคิดถึงบ้านเฮาเนาะจ้ะ หรือว่าตรงกันข้ามยิ่งเห็นยิ่งคิดถึง <laughs> อืมโอ้ยปลาซิวหมกป่ะ ปลาซิวหมกใบตองจ้ะโอ้ยเป็นตะแสบนั่นข้าวจีก็มีจ้ะนี่บักทั่วโอ้ยเพิ่งหัน
รับอะไรดีคะ
ปักใหญ่ๆจ้ะค่ะวูมาเด้อผักบ้านเฮาจ้ะนี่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 ขอถ่ายหน่อยจ้าอ่า เบิ่งหันหน่อไม้โอ้ยเนาะ โอเคนะคะทุกคนวิมลก็ฝากขอบคุณยังไงก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Weemon Bansuon หน่อยนะคะ มาค่ะไทยช่วยไทย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ